นครบาลแถลงผลการปฏิบัติการระดมการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทาง โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงข่าวการปฏิบัติการระดมการป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทาง และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ช่วงระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีการดำเนินคดีกับผู้ขับขี่และผู้สนับสนุน ดำเนินคดีกับบิดามารดาและผู้ปกครอง ในข้อหาตามพรบคุ้มครองเด็ก และว่ากล่าวตักเตือนทำทัณฑ์บนตามขั้นตอน ส่วนร้านขายดัดแปลงรถหรืออุปกรณ์ มีการตรวจค้น หนึ่งพันสามสิบเอ็ด ราย ดำเนินคดี หกสิบสอง ราย พบท่อไอเสียที่ไม่มีมาตรฐาน สิบสอง ราย ดำเนินคดีกับแอดมินเพจ และมีการตรวจยึดรถยนต์ ยี่สิบเจ็ด คัน รถจักรยานยนต์กว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คัน นอกจากนี้ยังมีการทำประวัติผู้ที่กระทำความผิด และผู้มีความประพฤติที่เสี่ยงในการแข่งรถในทางอีก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสาม ราย
ในกรุงเทพมหานคร ในช่วงนี้ถ้าถ้า นั่นเราจะพบเห็นว่าการแข่งรถเนี่ยแทบจะไม่พบ เพียงแต่จะมีที่เราจะพบเห็นบ่อยๆคือการที่ มีกลุ่มนะฮะอาจจะสองสามคันหรือสี่ห้าคันต่างๆมีการ ขี่รถเป็นกลุ่มแล้วก็เบิ้ลรถนะครับถือว่า เสียงดังนะครับแต่ขณะการปิดถนนแข่งรถเนี่ยในกองบัญชาการนครบาลเรามีมาตรการป้องกันเนี่ยมายาวนานแล้ว นะไม่ว่าจะเส้นวิภาวดีก็ดีหรือว่าเส้นที่โล่งต่างเนี่ยพบว่าในช่วงณปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีนะครับซึ่งในช่วงดังกล่าวเนี่ย ก็ไม่มีการในช่วงระดมสิบเอ็ดถึงยี่สิบก็ไม่มีการจับกุมการแข่งรถเราก็เลยเพราะเราเน้นในการมาตรการป้องกันนะครับในการป้องกันนะครับอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเสริมก็คือ ตอนนี้หนึ่งเก้าหนึ่งเรามี มีการพัฒนาระบบการแจ้งเหตุนะครับนะกรณีที่ ที่ท่านรองโชคชัยแจ้งนะครับที่สามารถจับกุมได้ภายในสิบนาทีก็สืบเนื่องมาจากการพัฒนาระบบการรับแจ้งเหตุของหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับกองบังคับการสายตรวจการพิเศษนะครับ โดยจัดคู่สายไว้จำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเจ้าที่ส่งรับข้อมูลแล้วก็สามารถส่งต่อได้รวดเร็วจนทำให้เห็นภาพของการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างกองบังคับการตำรวจสายตรวจ นะครับมีรถรถยนต์สายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งครับที่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าที่ในพื้นที่คือตำรวจสนเพชรเกษมนะครับสามารถไปร่วมจับกุมกัน คนร้ายได้นะครับในระยะรวดเร็วเนี่ยนะครับอันนี้อยากจะชี้แจงให้พวกเราแล้วก็อย่างที่ท่านท่านโฆษกของกองบัญชาการนครบาลนครบาลบอกนะครับว่า เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ประชาชนนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยเราสามารถดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินทรัพย์สินของประชาชนได้อย่างเต็มกำลังความสามารถและรวดเร็วนะครับ